เดี๋ยวตรงนี้ก็จะลงเป็นหนวดไปก่อนนะคะ จริงๆสีขาวเกลี่ยให้เนียนกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่านี่คุณครูทำครั้งแรกก็อาจจะแบบไม่ได้เนียนมากเนาะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเพ้นใบหน้านะคะ ให้เป็นโดเรมอน vs กับโดเรมี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของโดเรมอนกันก่อนเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องดู reference ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโดเรมอนที่คุณครูจะเพ้นนะคะ คุณครูจะเพ้นไว้ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโดเรมี่นะคะ สีที่ใช้นะคะก็จะเป็น สีสำหรับ เพ้นผิวหนังโดยเฉพาะค่ะ นี่นะคะ คุณครูก็ซื้อมาในส่วนของแม่สีนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ สีดำแล้วก็สีขาวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มลงในส่วนของสีขาวกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มเพ้นบริเวณตรงช่วงแก้มตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวค่ะ เกลี่ยให้เนียนๆนะคะ แต่คุณครูรู้สึกว่าสีเหมือนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ก็ลงตรงส่วนของสันจมูกนะคะ ตรงนี้จมูกจะลงเป็นวงกลมค่ะ อันนี้เป็นสีสำหรับที่เพ้นผิวหนังได้เลยนะคะ เวลาเราไปเลือกดูเราก็ต้อง ดูให้ดีก่อนนะคะว่า ใช้สีที่สำหรับเพ้นหน้าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไปเอาสีปกติมาเพ้นนะคะ ก็อาจจะเกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้นะคะ เก็บในส่วนของสีขาวอะค่ะ บริเวณใบหน้านะคะ ลงให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาลงจมูกนะคะ เป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ จะมาลง สีแดงกลิ่นหอมมากเลยค่ะ สีแดงเราจะมาลงในส่วนของ จมูกโดเรมอนนะคะ สีขาวไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าสีแดงมีกลิ่นหอมๆด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูว่าตรงไหนที่เป็นสีแดงอีกบ้างนะคะ จะเป็นตรงช่วงปาก ปากจะกว้างออกมาถึงประมาณตรงนี้เลยค่ะ นะคะ ก็จะมาลงในส่วนของสีฟ้าค่ะ แถบบนนะคะ อุ๊ย พอลงสีฟ้าไปก็จะแบบมีความ เหมือนโดเรมอนอยู่นะ หรือเปล่า โค้งมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำค่ะ ถ้าใครไม่มีสีดำวันนี้นะคะ ใช้เป็นอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ งั้นคุณครูจะ ใช้สีนี้ดีกว่า เนื้อสีเขาก็จะมีความหนืดๆนะคะ สำหรับสีที่จะมาเพ้นท์ร่างกายของเรานะคะ ค่ะ นี่กลมแล้วหรือ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดวงตาเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะลงเป็นหนวดไปก่อนนะคะ โดเรมี่ก็ต้องใช้สีอะไรบ้างคะ แล้วก็ตรงขอบนี้อาจจะต้องทับขาวเข้าไปอีกหน่อยค่ะ สีดำเราจะลงบริเวณตรงปากนะคะ แล้วก็โดเรมี่เขาจะมีแก้มนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะลงเป็นสีแดงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโดเรมอนนะคะ vs โดเรมี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เหมือนไหมคะโดเรมอนกับโดเรมี่ ถ้าคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้คุณครู paint ภาพอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของครูจูนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ